สวัสดีจ้า บ้านพยุงวงษ์ยินดีต้อนรับค่ะ บ้านพยุงวงษ์โดยประดมค่ะพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องชมดอกไม้สวยๆ เป็นไม้มงคลค่ะ ต้นเทียนหยดขาวค่ะพี่น้อง ต้นเทียนหยดขาวมีดอกสีขาว ลักษณะดอกเป็นพวงห้อยสวยงามค่ะ เป็นไม้มงคล ส่วนมากที่ปลูกกันก็ปลูกเพื่อว่าเป็นไม้ประดับค่ะ มีกลิ่นหอม แม้แต่ผีเสื้อก็ยังมักมาตอม ออกดอกตลอดทั้งปีค่ะ ต้นเทียนหยดจะมีอีกสีหนึ่งก็คือสีม่วง แต่ที่นำมาให้เบิ่งมื้อนี้ก็คือ เทียนหยดสีขาว ซึ่งมักนิยมปลูกเป็นไม้ประดับค่ะ เทียนหยดต้นนี้จะเห็นอยู่บ้านข้างทางค่ะ ทางไปอำเภอตระการพืชผล ก็เลยขออนุญาตเพิ่นถ่ายทำเอาดอกเทียนหยดสีขาวสวยๆ งามๆ เพื่อว่าให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม ความสวยงามของดอกเทียนหยดค่ะ เส้นทางอุบลตระการ เทียนหยดสีขาว เทียนหยดสีขาว บ้านพยุงวงษ์โดยประดมนำมาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชม ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้บ้านพยุงวงศ์มาตลอดเด้อค่ะ หากชอบใจพอใจแล้วกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้บ้านพยุงวงศ์เด้อค่ะ โชคดีมีชัย พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปจ้า สวัสดีค่ะ